สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับทุกๆคนนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม สำหรับแนวทางนะครับหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับของวันที่สิบห้านะครับ ของวันที่สิบห้านี้ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับทุกๆคนนะครับผมก็ มาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับในตัวเน้นด้วยนะครับรอบเช้านี้มาตรงๆเลยนะครับผมในรอบเช้าเนี่ย มาตรงๆเลยนะครับ สลับผลนะครับในรอบเช้านะครับนี่มาได้ไงนะครับหก สามตัวเลยตองหกนะครับหก หกแล้วก็สามเก้านะครับสามเก้านี้มาเข้าตัวเน้นเลยนะครับมาเข้าตัวที่ผมเน้นให้เลยนะครับสามเก้านะครับ ส่วนเด่นสองไม่มีนะครับเด่นสองไม่มีเด่นสามนะครับวิ่งรูดที่สามนะครับได้เฮตรงๆนะครับ นะครับก็มาในตัวที่ผมเน้นให้นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยนะครับสำหรับในรอบเช้านะครับส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้เด่นหนึ่งเด่นเก้านะครับเด่นหนึ่งเด่นเก้าวิ่งรูดที่หนึ่งอันนี้ก็ ถ้าใครวิ่งรูดนี้มาตรงๆเลยนะครับพี่ๆมาตรงๆได้เฮตรงๆเลยนะครับ เนาะเด่นหนึ่งเด่นเก้านะครับวิ่งรูดที่เก้านะครับมานะครับก็มาในตัวเน้นนะครับแต่ว่ามาในตัวกลับนะครับเก้าหนึ่งเนาะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับแต่ถ้าใครวิ่งรูดนี้ก็มาตรงๆนะครับผม นี่ครับ ส่วนสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ไม่มีนะครับสี่ศูนย์ไม่มีเนาะนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมเนาะมาแบบนี้นะครับ แอดก็ดีใจนะครับแอดก็ดีใจกับพี่ๆทุกๆคนนะครับเนาะถ้ามาแบบนี้นะครับก็อย่างน้อยมาตัวเน้นเนี่ยเราก็ไม่เสียหายแล้วนะครับถ้ามาในตัวเน้นนะครับผม ครับผมสลับ แนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เมื่อวานนี้เข้าวันนี้อาจจะหลุดก็ได้นะครับพี่ๆเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับในรอบเช้านะครับ ผมให้เด่นไปที่นะครับ ผมให้เด่นไปที่สามนะครับพี่ๆ เด่นสามแล้วก็เด่นเจ็ดนะครับเด่นสามแล้วก็เด่นเจ็ด สายวิ่งสายลูด สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่ สามนะครับยังชอบสามอยู่นะครับสลับรอบเช้านะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับเด่นเจ็ดนะครับจับคู่ก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดเก้า นะครับ ส่วนในเด่นสามนะครับเด่นสามก็จะมี สามสอง สามหก แล้วก็สามเจ็ดนะครับผมส่วนในหลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่หกนะครับก็จะเป็น หกเจ็ดหนึ่ง หกสามหกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายผมให้เด่นไปที่ ผมให้เด่นไปที่สี่ แล้วก็เจ็ดนะครับ สายวิ่งสายลูด สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่สี่นะครับสลับในรอบบ่ายนะครับ จับคู่เด่นเจ็ดก็จะมีนะครับผม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหกนะครับผม แล้วก็เด่นสี่นะครับเด่นสี่ก็จะมี สี่สอง สี่สาม แล้วก็ สี่แปดนะครับ สำหรับหลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่แปดนะครับหลักร้อยนะครับผมก็จะเป็น แปดเจ็ดศูนย์นะครับ แปดสี่สามนะครับพี่ๆนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เมื่อวานนี้ผมให้เด่นผมให้เด่นละสี่คู่นะครับวันนี้ผมให้เด่นละสามคู่นะครับก็ลองดูนะครับเนาะว่าจะมาหรือเปล่านะครับ สำหรับสำหรับรอบเช้านะครับที่ผมจะเน้นให้นะครับพี่ๆ ก็จะมี จะมีในสามเจ็ดนะครับ แล้วก็เจ็ดหนึ่ง แล้วก็สามหกนะครับ ส่วนในรอบบ่าย โอ้สี่เจ็ดผมลืมจับให้นะครับพี่ๆเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับเด่นสี่เด่นเจ็ดเนาะนะครับ ก็จะมีเจ็ดศูนย์นะครับ แล้วก็สี่สาม แล้วก็เจ็ดหกนะครับส่วนสามตัวที่ผมชอบแปดเจ็ดศูนย์นะครับ แล้วก็ หกเจ็ดหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับรับชมแล้วตัวเลขถูกใจค่อยตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคลาภในแนวทางนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ